ชาวลัคนาราศีเมถุนนะคะ ในช่วงจังหวะของเดือนกรกฎาคมนะคะ จะเป็นเดือนที่เข้าข้างคุณอย่างมาก แต่แม่หมอจะขอห้ามคุณนะ คุณจำไว้เลยนะ เมถุนนี่ขึ้นชื่อลือชาในเรื่องของอารมณ์ที่แปรปรวน บุคลิกหนึ่งเป็นคนน่ารักมาก อัธยาศัยดี ใครๆก็ชอบคุยกับคุณ แต่อย่าให้เอาอีกบุคลิกหนึ่งไอ้ร้ายๆของคุณน่ะ ไอ้ที่แบบมันแปรปรวนขึ้นขึ้นลงลงเอาแต่ใจกล้าได้กล้าเสียนะคะ พร้อมปะทะไม่ทนสำหรับชาวลัคนาเมถุนในช่วงของเดือนกรกฎาคมไอ้ร้ายๆอย่าเอามาใช้ เดือนนี้ต้องใช้สติปัญญา เดือนนี้จะเจรจาจะอยากได้ผลประโยชน์อะไรเนี่ย นิ่งเข้าไว้เจรจาให้ดีพูดให้เพราะเดี๋ยวจะได้อย่างที่หวัง แหมแม่หมอพูดอย่างนี้มันหมายความว่ายังไง คืออย่างนี้ดวงดาวในช่วงของเดือนกรกฎาคมเนี่ย ให้คุณกับคุณค่อนข้างมาก เริ่มกันเลยนะในเรื่องของการงานเจ้าของธุรกิจ ไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจเป็นแม่ค้าเป็นธุรกิจระดับใดก็ตาม รวมกระทั่งในเรื่องของการเรียนก็ดี รวมกระทั่งถึงคนทำงานประจำก็ดี ดาวเจ้าเรือนนั้นก็คือดาวพฤหัสมาอยู่ในภพสุภะคืออยู่นานแล้วล่ะนะคะ คืออยู่นานและแต่ในเดือนนี้ดาวเกตอ่ะเขามาเล็งกับดาวพฤหัสเป็นดาวแห่งบุญกุศลครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้คุณนะและดาวเกตอยู่ภพสาชะด้วยภพสาชะเป็นเรื่องของการติดต่อสื่อสาร หมายความว่าใครเชื่อในเรื่องของการทำบุญอยู่แล้ว มีการนั่ง ปฏิบัติธรรม สวดมนต์ภาวนานั่งสมาธิไม่ว่าคุณจะอยู่ศาสนาใดก็ตามนะคะทำตามศาสนาคุณนั่นแหละ ช่วงนี้มันจะเหมือนว่า เหมือนจะส่งผลให้คุณอย่างเต็มที่เต็มกำลัง เพราะฉะนั้นถ้าช่วงของเดือนมิถุนาเนี่ยคือเดือนนี้นะที่แม่หมออัดคลิปเนี่ยยังอยู่ในช่วงของเดือนมิถุนา แต่มันจะเข้าสู่กรกฎาแล้ว ใครติดขัดใครมีโปรเจกต์ใครมีโครงการ มีการจะทำงานตรงนั้นตรงนี้ทำธุรกิจการค้าแบบนั้นแบบนี้นะคะแล้วรู้สึกว่ามันยังติดติดขัดขัด ผู้หลักผู้ใหญ่ยังไม่ค่อยมั่นใจในตัวคุณ นอกจากในเรื่องของการทำงานการเคร่งเครียดเอาจริงเอาจังแล้ว เติมบุญให้กับตัวเองด้วยบางคนเนี่ยไปวิ่งวุ่นนะคะโอ้โหมีการเจรจาโปรเจกต์ใหญ่หรืออยากจะได้ธุรกิจอยากจะค้าขายตรงนั้นตรงนี้ให้เจริญรุ่งเรืองไปขอพรทำบุญโอ้โหสารพัดลืมเติมบุญให้กับตัวเองถ้ามีเวลานั่งสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิสักวันละ5นาทีก็ยังดีจะส่งเสริมดวงคุณอย่างเต็มที่เต็มกำลังทำทุกวันก็ยิ่งดีแต่ถ้าบางคนเนี่ยไม่สะดวกจริงๆเนี่ยก็เอาแต่ที่พอเหมาะแล้วกันแต่แม่หมอบอกได้เลยว่าในช่วงของเดือนกรกฎาคมคุณจะทำบุญรูปแบบใดก็ตามจะประสบความสำเร็จบุญนั้นจะส่งผลให้คุณอย่างเต็มที่แต่ไม่ใช่หมายความว่าเอ้ยแม่หมอเดี๋ยวจะเร่งทำบุญจะได้ถูกหวยโชคมีโชครวยเบอร์กับเขาบ้างอันนั้นมันขึ้นอยู่กับพื้นฐานดวงแต่ละคนนะคะมันไม่ใช่เกิดกับทุกคนแม่หมอก็อยากถูกเหมือนกันรางวัลที่1แต่ก็ไม่เคยนะคะ2ตัวยังไม่เคยเลยโอเค ในช่วงของเดือนกรกฎาคมเนี่ยดาวหลายๆดวงจับคู่กันแล้วส่งเสริมคุณมากนะคะต้นเดือนดาวพุธกับดาวอาทิตย์สถิตอยู่ในตัวคุณโอ้โหความเชี่ยวชาญต่างๆเอาออกมาใช้คุณจะอาจจะวุ่นวายหน่อยนะคะบอกได้เลยว่ามันจะเป็นเดือนที่วุ่นวายวุ่นวายอะไรบางทีเนี่ยจะต้องเป็นนายหน้าเป็นตัวกลางประสานงานในเรื่องของผลประโยชน์ใดผลประโยชน์หนึ่ง คือในภพการเงินเนี่ยดาวอังคารก็ดีดาวศุกร์ก็ดีเนี่ยศุกร์ได้ตำแหน่งราชาโชคนะคะโชคแบบเขาเอามาให้เลยอะแบบคุณไม่ได้ตั้งใจไม่ต้องขวนขวายไปนะคะมาเจอกับดาวอังคารเขาเป็นคู่มิตรส่งเสริมกันแต่ดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนภพลาภผลซึ่งมีดาวมฤตยูสถิตอยู่เขาถือว่าลาภผลที่จะมีมามันต้องวุ่นวายก่อนคุณต้องไปวุ่นวายก่อนแล้วดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนภพอริก็ปัญหาอุปสรรคเพราะฉะนั้นเงินจะเข้าได้ก็ต่อเมื่อคุณต้องวุ่นวายคุณต้องเป็นตัวกลางคุณต้องเจรจา ถึงจะได้มาแต่มันมีหนทางที่ได้เพราะมันเป็นคู่มิตรกันเมื่อก่อนนะวุ่นวายแล้วไม่ค่อยได้ตังค์มีแต่เสียตังค์แต่ตอนนี้กรกฎาวุ่นวายแล้วได้ตังค์เพราะฉะนั้นเนี่ยในเดือนนี้ ในเรื่องของแบบ การเจรจาอะไรก็แล้วแต่มันต้องวางตัวให้ดีใช้อารมณ์ร้ายไม่ได้ พูดด้วยเหตุผลพูดจาดีๆนะคะแล้วในช่วงของประมาณวันที่20เนี่ยเดี๋ยวดาวพุธเองก็จะมาสถิตในภพกระดุมพระเล็งกับดาวเสาร์เขาถือว่าเป็นคู่สมพล47เนี่ยเจอกัน จะ เป็นเรื่องของผลประโยชน์อยากได้อะไรพูดจาเพราะๆพูดจาดีๆนะคะอยากได้อะไร ค่อยๆตะล่อมเข้าไป แล้วเดี๋ยวคุณจะได้แต่ใช้อารมณ์เสียนะจ๊ะเน้นหนักเพราะว่าเดี๋ยวดาวอาทิตย์เองก็มาสถิตอยู่อาทิตย์เจอกับเสาร์อ่ะเป็นคู่ธาตุไฟนะคะจะร้อนไม่ได้นะคะเอาเย็นๆเข้าไว้คุยกันดีๆ แล้วก็พยายามติดตาม ใครเจรจาอะไรพยายามติดตามมีค่าในหน้าติดตามค่อยๆถามอย่าทิ้งงานเดี๋ยวจะได้ วุ่นวายก่อน นะคะแล้วช่วงของกลางเดือนโอ้โหดาวอังคารก็ดีดาวศุกร์ก็ดีดาวเกตก็ดีจะยังอยู่ในภพศาสตร์ช้าแล้วเล็งกับดาวพฤหัสจะได้ผู้หลักผู้ใหญ่ดีจะได้คนอุปถัมภ์ดีบางคนเนี่ยติดอยากจะทำธุรกิจอยากจะทำงาน เหมือนมีปาฏิหาริย์อยู่ดีๆมีคนนำเสนองานมาให้อยู่ดีๆมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้คำแนะนำอยู่ดีๆมีคนอุปถัมภ์ค้ำชูโอ้โหดวงดีแบบนี้ไม่เอาแล้วไม่ทำดีแล้วจะยังไงจ๊ะสำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนโอ้น้องๆวัยเรียนล่ะคะ น้องๆวัยเรียนก็เหมือนกัน เดือนนี้นะคะให้มุ่งมั่นเต็มกำลังเต็มความสามารถแต่อย่าเครียดนะคะมันอาจจะแบบเหนื่อยหน่อยแต่คุณจะได้รับการพิจารณาจากครูบาอาจารย์จะได้รับความไว้วางใจบางคนเนี่ยจังหวะแบบนี้อยากจะทำเรื่องขอทุนเองอะไรเองเนี่ยคุณเชื่อเถอะว่าคุณทำได้ในเรื่องของการเรียนเนี่ยบางคนมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของที่เรียนนะคะแบบเป็นการแบบเปลี่ยนเทอมใหญ่อะเนาะบางคนเลื่อนชั้นเปลี่ยนที่เรียนเติบโตขึ้นคุณทำได้ นะคะแล้วคุณจะได้รับความนิยมจากครูบาอาจารย์จากเพื่อนรอบข้างรอบห้องของคุณโอ้โหมาในทิศทางที่ดีค่อนข้างดีอะถามในคุยกันในเรื่องของความรักดีกว่าโอ้โหความรักพื้นฐานก็เป็นคนมีเสน่ห์อยู่แล้วนะคะแล้วดาว คือดาวอังคารกับดาวศุกร์เขาเจอกันน่ะ มันจะทำให้คุณมีเสน่ห์มากมีเสน่ห์แบบน่าหลงไหลนะคะทั้งเดือนนี้มันไม่ได้เฉพาะเสน่ห์ในเรื่องของการงานอย่างเดียวนะเสน่ห์ในเรื่องของความรักก็ดีคนที่มีแฟนอยู่แล้วระวังมีคนเข้ามาจีบนะคะช่วงนี้ฮอตประหลอดแตกเหมือนกันแล้วก็ส่วนคนที่ยังไม่มีแฟนก็ไม่เป็นไรมันจะมีคนเข้ามาแบบขายขนมจีบคุณก็ให้คุณเลือกเอาแล้วกันนะคะเห็นอย่างเงี้ยเมถุนเลือกมากนะคะเลือกจริงๆนะก็เลือกให้ถูกใจคุณก็แล้วกันเอาเป็นว่าฮอตฮอตนะคะฮอตมากๆเลยการเงินการงานการเรียนไปแล้วก็ถือว่าเมถุนนะ จะเป็นเดือนที่เติบโตอ่ะดวงมันดีแล้วแต่ถามว่ายังวุ่นวายไหมยังวุ่นวายถามว่าหนี้สินหรือปัญหาเก่ายังมีไหมโอ้โหเสาเล็งรักนะคะบางทีอ่ะไอ้เรื่องเก่าๆมันก็ยังสิงสถิตกับชีวิตคุณอ่ะแต่คุณเติบโตแล้วคุณรับมือได้คุณเอาอยู่ พูดให้ดีเข้าไว้ทำอะไรก็แล้วแต่เชื่อตัวเองพูดดีๆแล้วจะประสบความสำเร็จสำหรับ การทำงานแม่ค้าต่างๆนะคะคุณสมมติคุณเปิดร้านส่วนตัวคุณใช้ทักษะความสามารถการตลาดอะไรที่มันนำเสนอความเป็นเอกลักษณ์ของคุณอ่ะ คุณจะประสบความสำเร็จการเจรจาธุรกิจระดับใดก็ตาม อย่างที่บอกพูดจาให้ดี นะคะอ่อนน้อมถ่อมตนขอคำแนะนำจากผู้หลักผู้ใหญ่ แล้วก็ติดตามงานติดตามนะคะอย่าปล่อยงานอย่าปล่อยปละละเลยงานของคุณ ยังไงก็ประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะคะทำเต็มที่ไปเลย อ่ะอย่าลืมนะชาวลัคนาราศีเมถุนสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธินะคะถ้าทำอะไรไม่ได้ไม่ชอบสวดมนต์อ่ะก่อนนอนสัก5 นาทีนั่งสมาธิโอ้โหบุญมันจะต้องส่งเสริมคุณเอาเรียกได้ว่า ควบคู่กันไปเลยก็แล้วกันตั้งใจทำงานตั้งใจเรียนเอาจริงเอาจังพร้อมกับการทำบุญอย่าไปวุ่นวายกับกระแสโลกที่มันเปลี่ยนแปลงไปมันจะซบเซามันจะเป็นแบบไหนก็ตามคุณสู้ด้วยกำลังของคุณเนี่ยแหละคนเราอ่ะมันต้องเริ่มที่ความคิดก่อนคิดดีก่อนถ้าเกิดคุณยังจมอยู่กับความทุกข์ความผิดหวังความล้มเหลวล้มละลายคุณไปต่อไม่ได้คุณคิดให้ดีชีวิตคุณยังต้องเดินต่อไป วันข้างหน้าคุณต้องประสบความสำเร็จได้วันนี้ล้มได้คุณต้องลุกให้ได้นี่คือชาวลัคนาราศีเมถุนในช่วงของกรกฎาคมเป็นสัญญาณที่ดีมันเป็นเดือนของคุณอ่ะโอเคดวงดาวไปแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูในเรื่องของไพ่พยากรณ์กันนะคะไพ่คุณเลือก3กองนะคะกองที่1กองที่2กองที่3ตั้งจิตให้เป็นสมาธิอธิษฐานต่อไพ่นะคะ ขอคำพยากรณ์ที่จะช่วยชี้แนะแนวทางชีวิตคุณในช่วงของเดือนกรกฎาคม เลือกไพ่หนึ่งกองนะแล้วมาฟังคำทำนายกันค่ะสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่1นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเลือกไพ่ไปพร้อมๆกัน ว้าว ค่อนข้างดีนะ โอ้โห คนที่เลือกไพ่กองที่1นะคะถ้าเกิด คุณจะมุมานะในเรื่องของกิจการการงานการทำธุรกิจจะประสบความสำเร็จ ไพ่ใบแรกของคุณเนี่ยคือ1ไม้เท้า1ไม้เท้าเนี่ยคือธาตุไฟเขาจะเน้นหนักไปในเรื่องของการงานหรือบางคนเนี่ยจะเริ่มต้นธุรกิจอะไรใหม่ๆ The Star เป็นเรื่องของไอเดียเป็นเรื่องของความคิดก็ได้จะประสบความสำเร็จและอย่างอีกอย่างหนึ่ง The Star เป็นเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจออนไลน์หรือเป็นเรื่องของการ ทำเกี่ยวกับธุรกิจเฟอร์นิเจอร์ได้นะตกแต่งบ้านได้นะ อ้าวประสบความสำเร็จนะจ๊ะจะคิดจะทำอะไรถ้าเน้นหนักในเรื่องของการทำงานทำธุรกิจเจรจาต่อรองโครงการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆมีโอกาสสำเร็จใครเป็นนายหน้าส่วนได้กินส่วนต่างส่วนแบ่งมีโอกาสแน่นอน ดีนะคะทำธุรกิจใหญ่ๆเจ้าของธุรกิจส่วนตัวมีโอกาสประสบความสำเร็จหรือแม้กระทั่งเป็นแม่ค้าปกติเนี่ยแหละนะคะมีร้านค้าส่วนตัวช่วงกรกฎาคมปรับปรุงเปลี่ยนแปลงในเรื่องของภูมิทัศน์ร้านค้าทำความสะอาดจัดร้านใหม่โอกาสประสบความสำเร็จมีมาเรียกทรัพย์ได้แน่นอนนะคะอาจจะจัดรูปแบบอะไรให้มันแตกต่างแปลกตากว่าร้านอื่นกว่าร้านคู่แข่งได้ผลดีนะ ได้ผลดี The Star เป็นดาวไงเพราะฉะนั้นต้องทำอะไรให้มันโดดเด่นกว่าคนอื่นคุณจะโดดเด่นในสายตาของคนอื่นแล้วลูกค้าก็จะเข้าหาคุณนั่นเองสำหรับวัยเรียนก็เหมือนกันนะคะคุณจะได้พบเพื่อนใหม่คุณจะเป็นที่นิยมชมชอบด้วยความน่ารักของคุณตัวคุณเนี่ยบางทีอาจจะเบื่อซะด้วยซ้ำไปเดี๋ยวคนนู้นคนนี้พยายามจะพูดคุยกับคุณพยายามจะเข้าหาคุณตัวคุณเซ็งๆซะด้วยซ้ำไปอยากจะอยู่อยากจะปลีกวิเวกอยู่กับตัวเองนะคะแต่มันเป็นเดือนที่เลี่ยงไม่ได้ โอกาสประสบความสำเร็จค่อนข้างสูงนะเงินก็เข้าคนทำงานประจำก็เช่นเดียวกันจะได้รับความการพิจารณานะคะคุณจะโดดเด่นจะได้รับความไว้วางใจจากผู้หลักผู้ใหญ่จากเจ้านายจากเพื่อนร่วมงานหัวหน้างานค่อนข้างมาในทิศทางที่ดีนะจ๊ะ The Star นะคะ ค้นคว้าฟ้าดาวอะไรนี่แหละนะคะโอเค สำหรับในเรื่องของ การเงินล่ะการเงินสามเหรียญเข้ามันอาจจะได้รับของขวัญของฝากเงินส่วนต่างส่วนแบ่งนะคะเงินรายได้พิเศษคนทำงานก็จะได้ผลตอบแทนที่ดีเจ้าของธุรกิจทิศทางในการเจรจาต่อรองรายได้อะไรมีเข้ามาอย่างแน่นอนการเงินเริ่มดีขึ้นนะจ๊ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองแรก แล้วแม่หมอเรื่องอื่นล่ะจ๊ะเรื่องอื่นนะคะในเรื่องของความรักเนี่ย สำหรับคนโสดอะช่วงนี้มันอาจจะไม่ค่อยสดใสสักเท่าไหร่ตัวคุณเองเนี่ยอาจจะต้องเป็นช่วงที่อยากจะปลีกวิเวกถือศีลปฏิบัติธรรมทำบุญเข้าพรรษาอันนี้ก็แนะนำนะถ้าในเรื่องของความรักแล้วเนี่ยใครโสดเนี่ยเดอะสตาร์เนี่ยอยู่คนเดียวดีกว่านะเวลานี้นะสร้างบุญสร้างกุศลมุมานะในการเรียนในการสร้างความสำเร็จให้กับตัวเองจะประสบความสำเร็จมากกว่า สำหรับคนที่มีชีวิตคู่เนี่ยช่วงนี้อาจจะเบื่อเซ็งๆซะด้วยซ้ำคือชีวิตคู่บางคนเนี่ยมันมีปัญหามีความไม่เข้าใจกันบางคู่นะไม่ใช่ทุกคู่บางคู่เขาก็เข้าใจกันแต่บางคู่อาจจะมีความห่างเหินกันในเรื่องของระยะการเดินทางในเรื่องของการทำงานแต่แม่หมอก็แนะนำว่าตัวคุณเนี่ยมุมานะในตัวเองดีกว่าโฟกัสในตัวเองดีกว่าความรัก สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ย ถ้าปัญหามันไม่ได้ร้ายแรงอาจจะเป็นช่วงห่างเหินกันในเรื่องของการเดินทางหรือความเข้าใจกันนะคะอาจจะมีการปรับความเข้าใจให้กำลังใจกันบ้างแต่ก็อาจจะไม่ค่อยได้ใกล้ชิดกันสักเท่าไหร่ อย่างที่บอกชาวลัคนาราศีเมถุนนะมีเสน่ห์ค่อนข้างมากนะ มันจะมีบุคคลที่3เข้ามาโดยเฉพาะทางคุณนี่แหละไม่ว่าคุณจะเป็นคุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชายก็ตามก็ดูเอาแล้วกันนะคะว่าคุณควรจะเลือกแบบไหนให้กับชีวิตรักของคุณถ้าความรักของคุณมันดีอยู่แล้ว แล้วคุณจะไปสร้างเรื่องทำไมอันนี้ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจนะจ๊ะโดยรวมแล้วมีโอกาสประสบความสำเร็จใครจะเริ่มทำธุรกิจอะไร พยายามหาเอกลักษณ์ที่มันโดดเด่นมากกว่าคนอื่นคุณจะได้รับคำตอบคุณจะได้พบกับความโชคดีนั้นๆประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะคะ The Star ดวงดาวจ้าสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่2นะคะ เดี๋ยวนะคะ อืม มาก็4ดาบเลยนะคะช่วงนี้แล้วก็8ดาบอยู่ด้านล่างช่วงนี้นะใครอยากจะเปลี่ยนแปลงใครอยากจะขยับขยายอะไรเนี่ยใจเย็นๆดูทิศทางลมนิดหนึ่งพิจารณาความเหมาะสมก่อนบางทีเมถุนบางเป็นอะไรที่ปุบปับฉุบฉับนะคะแต่อยากได้ก็ได้เลยจะเอาก็เอาเลยนะคะบทจะช้าก็ช้าเลยช่วงนี้ คิดพิจารณาให้รอบคอบเห็นไหมคะไพ่ Magician หรือ Hermit ถ้าไม่รู้ว่าจะทำอะไรโอ้โหไพ่2ใบนี้ขึ้นประกบสวดมนต์ไหว้พระถือศีลภาวนาอาจจะเหมาะสมกับคุณมากที่สุดถ้าเกิดปัญหาในเรื่องของธุรกิจก็ดีนะคะเดือนนี้ถามว่ามันอาจจะมีโปรเจกต์มันมีโครงการมันมีอะไรเข้ามาไหมมันอาจจะมีเข้ามาแต่คุณอาจจะทำไม่ได้เต็มที่หรืออาจจะยังไม่อยู่ในช่วงที่จะลงทุนหรือเริ่มต้นธุรกิจแต่ไม่ได้หมายความว่าจะห้ามคุณคิดนะหมายความว่ามันเหมาะสมแหละมันอาจจะมีไอเดียอะไรเกิดขึ้นแต่พิจารณาให้รอบคอบวางแผนให้รัดกุมนะคะวางแผนให้รัดกุมทาง1ทาง2ทาง3ผิดพลาดมาทาง2เป็นไงทาง3เป็นไงคือทำให้มันรัดกุมแล้วทำแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปมันอาจจะไม่ตรงกับสไตล์คุณสักเท่าไหร่บางทีเนี่ยฉุบฉับปุบปับของเมถุนอยากทำทำเลยอันนี้ไม่เอานะจ๊ะใช้อารมณ์ไม่ได้ ต้องใช้สติปัญญาความสามารถค่อยๆคิดค่อยๆทำอาจจะช้าหน่อยเหนื่อยหน่อยแต่มันก็ดีกว่าที่คุณทำแล้วคุณพลาด เจ้าของธุรกิจนะคะอาจจะต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆปรับปรุงไปพ้นเกือบถึงปลายเดือนไปแล้วนู่นแหละคุณจะมีสัญญาในเรื่องของการเจรจาต่อรองในเรื่องของการทำธุรกิจที่ดีนะคะต้นเดือนจนถึงกลางเดือนเนี่ยมันอยู่ในช่วงที่นิ่งได้นิ่งนะคะอึดอัดบ้างแต่ปลายเดือนไปแล้วสัญญาณการประสบความสำเร็จมีมาแน่นอนค่ะเจ้าของธุรกิจคนทำงานประจำก็เหมือนกันบางทีอยากลาออกนะบางทีแบบถูกความกดดันอะไรบางประการแต่ก็อาจจะต้องทำงานไปก่อนนะคะเดี๋ยวสัญญาณที่ดีในช่วงปลายเดือนมันจะค่อนข้างดีกว่าเข้าสู่เดือนสิงหามันจะค่อนข้างดีกว่าช่วงนี้ เราก็นิ่งไว้แล้วกันทำตามหน้าที่เบื่อเบื่อเซ็งๆยังไงก็ต้องอดทนนะจ๊ะสำหรับวัยเรียนก็เหมือนกันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะอาจจะรู้สึกว่าอึดอัดบ้างอาจจะเจอเพื่อนไม่ค่อยโอเคคือมันอะไรใหม่ๆอ่ะมันเหมือนการเริ่มต้นนะคะหรือเจอครูแบบ ที่ปรึกษาไม่ค่อยโอเคอะไรก็ปรับตัวกันไปเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นเองนะคะเพราะฉะนั้นทำใจให้นิ่งรับสภาพไปก่อนนะคะแต่ว่าอย่าดิ้นรนมากดิ้นรนแบบไร้สติไม่เอาดิ้นรนแบบมีสตินะโอเคนะคะคือไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตาแต่ต้องมีสติควบคู่ไปด้วยนะคะ โอเคสำหรับในเรื่องของความรักนะคะความรักเนี่ยสำหรับคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วปัญหาจะเล็กจะใหญ่เนี่ยไม่เป็นไรให้อภัยกันนะคะพูดคุยกันถ้าเกิดคุณยังมีความรักกันอยู่ให้กำลังใจกันไปทิศทางของความรักเนี่ยยังมีโอกาสที่จะมีความสุขกันได้ นะคะ มีความเมตตาต่อกัน มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อกัน เอาความดีเข้าข่มมันอาจจะเป็นอะไรที่ดีนะคะ แต่มันก็ไม่ใช่กับทุกคน ถ้าความรักของคุณอีกฝ่ายนึงมันแย่จริงๆ ความดีมันก็ช่วยอะไรไม่ได้ แต่ถามว่าปัญหามันจะจบสิ้นไหม มันก็ยังคงคาราคาซังอยู่นั่นเอง สำหรับ คนที่ คนโสดล่ะ คนโสดช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงเงียบๆอะนะคะ อยู่กับตัวเองอยู่แบบไม่ได้อยากโฟกัสในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่นะคะ ก็เซ็งในเรื่องงานเรื่องเงินและแหมความรักก็ไม่อยากจะสนใจนะคะ เอาเป็นว่าอยู่โสดก็ได้แล้วกันนะ หรือว่าเปิดใจให้เรียนรู้กับคนอื่นก็ได้ แต่จะเป็นเดือนที่คุณยังไม่เลือกที่จะตัดสินใจคบใครเท่านั้นเองนะคะ สำหรับคนตกงานล่ะ คนตกงานเนี่ย สัญญาณในเรื่องของการสมัครงานนะคะ ว่าผลสอบสัมภาษณ์จะเป็นยังไงอะไรเงี้ยแม่หมอว่ามันอาจจะต้องรอถึงปลายเดือนถึงจะมีสัญญาณที่ดีเข้ามานะคะ ของการเงินก็เข้ามาในลักษณะพอกินพอใช้นะคะ แต่อาจจะมีค่าใช้จ่ายบางประการ ค่าบ้านค่ารถเองเนี่ยที่มาทำให้คุณร้อนใจ แต่เดี๋ยวมันก็มีทางของคุณเอง สามารถผ่านฉลุยไปได้นะคะ ไม่ว่าจะเรื่องของหนี้สินค่าบ้านค่ารถค่าอะไรก็แล้วแต่มันเดี๋ยวมันก็จะมีหนทางของคุณเอง สรุปแล้วไพ่ใบกองที่2เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่แบบ ต้นเดือนอ่ะมันต้องใช้ความนิ่งสยบความเคลื่อนไหวนะคะ จะทำอะไรก็แล้วแต่ให้มีเหตุผลใช้สติให้มากอย่าใช้อารมณ์มันจะดีกว่านะคะ ถ้าบางอย่างดิ้นไปแล้วมันเดือดร้อนนิ่งบ้างนะคะอึดอัดไปบ้างไม่เป็นไรดีกว่าดิ้นแล้วมันตายมันก็ไม่ไหวเหมือนกันนะจ้าสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่2จ้าเลือกไพ่กองที่3นะคะ สำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่3นะ ว้าว มันยังไงนะมันยังไงนะ ช้าๆได้พ้าเล่มงาม แต่ช้าเกินไปก็อาจจะไม่ได้พ้าแล้วนะคะอาจจะพลาดนะ เจ้าของธุรกิจกิจการนะคะไม่ว่าคุณจะเป็นร้านค้าเจ้าของธุรกิจแบบไหนก็ตามทำธุรกิจส่วนตัวก็ตามนะคะเอกสารสัญญาข้อตกลงต้องรัดกุมทำอะไรต้องรัดกุม ในขณะเดียวกันมันจะมีคู่แข่งเกิดขึ้นนะคะช้าๆได้พาเล่มงามก็จริงทำอะไรก็คือต้องมีความระมัดระวังแต่ทำอะไรแล้วถ้าจบได้ต้องจบนะคะงานอย่าปล่อยปละละเลยไม่เช่นนั้น มันจะทำให้คุณพลาดแต่ไม่ใช่จิกนะไปจิกเขาได้ยังได้หรือยังจบหรือยังคะนู่นนี่นั่นมันก็จะเป็นความจุกจิกนะมันจะเป็นความกวนใจอันนั้นมากเกินไปแต่หมายความว่าคุณต้องพยายามติดตามผลงานของคุณเผลอไม่ได้นะจ๊ะเดี๋ยวจะพลาดนะจ๊ะเอาเป็นว่าโอกาสประสบความสำเร็จในด้านธุรกิจการงานนู่นปลายเดือนนู่นเข้าสู่เดือนสิงหาโอ้โหการงานเริ่มมั่นคงแล้วธุรกิจการงานเริ่มเป็นไปได้คนทำร้านค้าร้านประจำระวังมีคู่แข่งเกิดขึ้นดูแลลูกค้าของคุณให้ดีนะจ๊ะคนทำงานประจำก็เหมือนกันช่วงนี้อาจจะต้องหนักหน่อยเหนื่อยหน่อยนะคะอาจจะมีคนสั่งงานหลายทางนะคะเจ้านายคนนั้นคนนี้ฝ่ายนั้นฝ่ายนี้จะเอาอย่างนั้นอย่างนี้นะคะแต่ถามว่าคุณทำได้ไหมคุณทำได้หมดแหละคุณเก่งจัดการได้หมดอย่างแน่นอนนะจ๊ะ สำหรับในเรื่องของการเงินเนี่ยทิศทางดีนะ10เหรียญแต่มันจะเป็นในลักษณะเดี๋ยวค่อยๆมาค่อยๆค่อยๆคือบางคนเนี่ยในเรื่องของการงานก็ดีนะคะในเรื่องของการเจรจาในเรื่องของผลประโยชน์เนี่ยคือต้นเดือนมันเป็นช่วงของการบุกป่าฝ่าดงนะคะเพื่อจะให้ได้ผลผลิตให้ได้รายได้มาเป็นกอบเป็นกำช่วงปลายเดือนมีสัญญาณที่ดีในเรื่องของการเงินอย่างแน่นอนชีวิตของคุณมีความมั่นคงเกิดขึ้นอย่างแน่นอนจ้า แม่ ดีอ่ะคนเรากว่าจะสำเร็จมันก็ต้องฝ่าฟันกันก่อนเนี่ยมันก็แค่นั้นเองนะคะค่อยๆเป็นค่อยๆไปแต่อย่าเผลอไม่ได้จำไว้นะเผลอไม่ได้มีคนจ้องอยู่ <laughs> จ้องแย่งอยู่นะจ๊ะในเรื่องของความรักนะคะคนที่อยากมีลูกเนี่ยมีสัญญาณที่ดีนะคะอาจจะมีลูกเกิดขึ้นแต่ก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพนะคะพยายามดูแลสุขภาพให้ดีสำหรับคนที่ช่วงนี้ยังไม่ได้ตกลงปรงใจจะแต่งงานนะคะคือมีแฟนคบกันอยู่ก็ระวังมีบุคคลที่3จะเข้ามาจีบคุณนะมักเข้ามาทางคุณเนี่ยแหละเพราะว่าช่วงนี้คุณมีเสน่ห์มากสำหรับคนโสดนะคะคนโสดเนี่ยอาจจะอยู่ในช่วงเนี้ยเลือกดีกว่าเลือกเอาสิ่งที่ดีที่สุดดีกว่าหรือว่าคนที่เข้ามายังไม่ถูกใจคุณสักเท่าไหร่นะคะแล้วคนว่างงานล่ะแม่หมอก็ชอบลืมคนว่างงานจริงๆคนว่างงานนะคะปลายเดือนเป็นต้นไปสัญญาณที่ดีในการงานการเงินโอ้โหมีข่าวดีแน่นอนให้คุณขยันเข้าไว้สู้เข้าไว้สมัครงานเข้าไว้ค่ะนะคะบางทีเนี่ยไองาน 3-4 งานอาจจะเรียกคุณแต่คุณเลือกอ่ะบางที คนเราก็ต้องเลือกให้เหมาะกับเราอะเนาะมันก็ว่ากันไม่ได้ ปลายเดือนแล้วก็มีสัญญาณที่ดีอย่างแน่นวัยเรียนนะคะช่วงต้นเดือนอ่ะมันเป็นอะไรที่วุ่นวายหน่อยนะคะเริ่มต้นใหม่มันก็เหนื่อยหน่อยนั่นแหละแต่ประสบความสำเร็จแน่นอนดีแน่นอนคือปลายเดือนจะมีความสุขมีเพื่อนฝูงที่เข้าใจครูบาอาจารย์เข้าใจโรงเรียนเริ่มรักโรงเรียนใหม่อันเนี้ยมันเริ่มมาดีนะคะสำหรับในช่วงของ คนที่เลือกไพ่ใบที่3กองที่3เนี่ยว่ามันแย่ไหมมันก็ไม่ได้แย่แต่มันเนี่ยเป็นดาบเนี่ย6ดาบความแบบค่อยๆเป็นเข้าไปเดี๋ยวเวลาคือคำตอบแต่มันแบบ มันเผลอไม่ได้อะมันมีคนจ้องอยู่อะมันเผลอไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องแข่งขันไปด้วยนะคะ ค่อยๆเป็นค่อย ๆ ไปก็จริง แต่เราก็ต้องแข่งขันกับตัวเอง แข่งขันกับเวลาไปด้วย ยังไงโอกาสประสบความสำเร็จช่วงแบบ เกือบจะถึงสิงหาแล้วแหละเริ่มมีมาสัญญาณที่ดี เงินงานการเรียนความรักโอ้โห มั่นคงแน่นอนจ้า ขอให้คุณโชคดีนะจ๊ะ